แชร์เทคนิคการอาร่านแนวรับแนวต้าน OI แนวรับแนวต้าน OI เนี่ยับเราสามารถหาข้อมูลได้จากหาเว็บไซต์ c m e g r o u p c o m ซึ่งซึ่งตัว s m e g r o u p เนี่ยครับก็เป็นกลุ๊ปของตลาดหลักทรัพย์และหลายตลาดหลักทรัพย์นะครับมารวมกันเป็นกลุ๊ปซึ่งตลาดหลักทรัพย์มีตลาดหลักทรัพย์อะไรบ้างนะครับก็อย่าง global อย่าง cboe ่าแล้วก็ cme cbo t แล้วก็ NASDAQ แล้วก็ c o m e x นอันนี้ก็คือตลาดหลักทรัพย์ที่มารวมกันครับเป็น cme group นั่นหมายความว่าข้อมูลจากที่นี่เนี่ยนะครับเราก็จะได้ข้อมูลจากหลายๆตลาดหลักทรัพย์นั่นเองทีนี้แล้วตัว oi ล่ะคืออะไร oi นะครับคือ,อสถานะคงค้างพูดง่ายๆก็คือเป็นออเดอร์ที่ยังไม่มีการปิดออเดอร์ ในการเทรดออปชันนั่นเองซึ่ง OI นะครับมันแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือ OI ของฟิวเจอร์กับ OI ของออปชันซึ่งนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่า OI ของออปชันเนี่ยมันก็เหมือนกันกับ OI ของฟิวเจอร์แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับตัว OI ทั้ง2อ,อย่างนี้เนี่ยนะครับมันมีจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน OI ของฟิวเจอร์ใช้ในการยืนยันเทรน โอในการโอไอของออปชันเนี่ยใช้ในการบอกแนวรับแนวต้านนั่นเองก็ทีนี้วิธีการดูดูยังไงนะครับก็คือให้เรามาชี้ตรงคําคว่า Data นะครับแล้วก็มาตรงคําว่า Volume a n d o p e n interest เลื่อนลงมานะครับแล้วก็เลือกคําว่า Open Interest Head Map แทนี้นะครับมันก็จะมากับ มาถึงหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราก็จะเจอกับหน้านี้ยทีนี้วิธีการนะครับให้เรามาชี้ตรงนี้นะครับคำว่า select product วัดถูกแล้วก็คือ,อไม่ใช่ select product มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เลื่อนมาตรงคำว่า cryptocurrency ซึ่งจริงๆแล้วมันดู OI ได้หลายอย่างนะ forex ก็ได้ตัวทองคำก็ได้ทองคำก็มาตรง ิทเทลตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Go แต่ว่าอันนี้เราจะเลือกบิตคอยใช่ไหมครับก็เลือกมาอาชีพคาว่าคริปโตแล้วก็เลือกคําว่าบิตคอยซึ่งตอนนี้นะครับใน c ี g ีกรุ๊ในฝั่งของคริปโตออปชันเนี่ยเราจะดูได้2เหรียญก็คือบิตคอยกับอีเธอเรียมทีนี้นะครับในหน้านี้เนี่ยนะครับดูยังไงนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับคือสไตรไพส์ให้เรามองเป็นแนวตั้งนะครับ ไ i c e ก็คือราคาของบิตคอยนั่นเองครับก็คือระดับราคาเหมือนในกระดานออปชันเลยนะครับแล้วก็จะมีวันหมดอายุสัญญาอย่างเช่นตรงนี้ก็คือวันที่2ตรงนี้ก็คือวันที่4เดือนหน้านะครับนะครับสิทีนี้ออปชันที่มันมีวอลุ่มการซื้อขายสูงเนี่ยนะครับก็คือวันที่18ตรงแนว60,000 ซึ่ง60,000เนี่ยนะครับมีปริมาณการซื้อขายทั้งคอลและพูดเลยนะอยู่ที่คือมันมันสูงถ้าตรงไหนมีวอลุ่มการซื้อขายสูงมันจะมีไฮไลท์สีคือเขียวทีนี้เราก็เอาตรง60,000เนี่ยนะครับมาตีเป็นแนวรับแนวต้านก่อนซึ่งนะครับมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับม ทน,นี้เราก็เห็นแล้วว่าแนวรับสําคัญของตัวบิตคอยเนี่ยอยู่ที่60,000นะครับเราอาจจะสันนิษฐานแล้วว่าแนวรับมันอยู่ที่60,000ซึ่งมันจะตรงกับแนวรับเก่เาพอดีทีนี้เรามาดูเพิ่มว่าตรงไหนอีก70,000 0นะครับ70,000จะเป็นออปชั่นฝั่งคอ l l 70,000นะครับ ซึ่ง70,000เป็นออปชันฝั่งคอผมสันนิษฐานว่าเป็นการลองคอครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดลองคอวอลลุ่มตรงคอออปชันตรง70,000นเนี่ยครับก็จะกำไรมหาศาลแล้วก็จะมี Volume มการอ,อ,อยู่ที่7 5 5 0 0นะครับเราเห็นได้ว่ามี 60,000, 70,000แล้วก็75,000 75,000ก็คือเลยแนวต้านมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้าน OI ทีอ่อยู่ในช่วงตลาดปัจจุบันนะครับก็คือวันที่18 70,000 70. จ 70. ็ดหมว่ารุ่มฝั่งของคอเยอะมากนะครับบ่งมอกว่าตลาดเนี่ยนะครับมีดิเรกชันขึ้นก็คือเรา,าสันนิษฐานในในตัวของ OI ในตัว Bitcoin ลองคิดภาพตามครับสมมติว่าถ้าเกิดใน วันที่18ตรงนีน้ถ้าเกิดเราจําเป็นที่จะต้องเทรดลองคออปชันที่ราคาจิตเหมือนเราจะลองคอหรือว่าช็อตคอครับแน่นอนต้องลองคอใช่ไหมครับเพราะมันขัดทุนจังัปทีนี้นนเราลองคอคนที่ลองคอเนี่ยจะทํากำไรเมื่ออะไรครับเมื่อตลาดขึ้นซึ่งในตลาด c ี Group ส่วนใหญ่เนี่ยใครเป็นคนเฟดออปชันครับก็คือสถาบันนะครับผมจะสันนิษฐานง่ายๆเลยว่าสมว่า ถ้าผมเป็นสถาบันตรงนี้ถ้าเกิดต้องเทรดออปชันตรงราคา70,000น่ะผมก็ลองคอเหมือนกันและสถาบันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะชนะตลาดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นไปตามที่เราสันนิษฐานจริงนะครับตรงนี้ก็อาจจะทะลุแนวต้านนะครับในไม่ช้านะครับนี่ก็คือวิธีการดูแนวรับแนวต้าน OI นะครับเทคนิคก็มีแค่นี้เท่นี้พอเราได้แนวรับแนวต้านมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาประกอบกับเทคนิคที่เราใช้ได้ไอย่างเช่นผมเทรดตัวออปชันสิงเทรด ผมก็อ่ะนะครับมันมีสเต็ปการเทรดอยู่นะครับซึ่งสเต็ปการเทรดออปชันสปริงเทรดเนี่ยอันดับแรกคือเราหาเทรนด์ซึ่งอันเนี้ยแน่นอนมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นหาเทรนด์เสร็จแล้วให้หาแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านอ่ะเราก็ดูแนวรับแนวต้านโอไอทีนี้เราก็มาดูจุดสวิงไฮสวิงโลเห็นไหมครับ จุดสวิงโล่อ, swing low. อันนี้ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับสวิงโล่ในรอบนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณสามหมื่นเก้าสวิงไฮรอบนี้อยู่ที่ประมาณ3ามหมื่นเอ่อประมาณ7จ็ดหมื่นสี่สวิงไฮแล้วก็สวิงโล่สวิงโล่แล้วก็อะไรต่อครับก็สวิงไฮ่ซึ่งสวิงไฮ่อะถ้าเกิดเรามองตามสุ่มเทรดง่ายๆตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือควรเล่นหน้าบายแบบเต็มที่นะครับนะครับแต่ก็ควรมีการป้องกันความเสี่ยงเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ ดูโอไอครับก็จะดูประมาณนี้ใช้งานประมาณนี้ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับเพื่อนพี่นท่ลงทุนที่เทรดออปชันกันอยู่แล้วนะครับสําหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยูออปชั่นเทรดเดอร์ขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณครับ